โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามผมในไลน์นี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในคอร์สช่างไฟตัวจริง Professional Electrician นะครับ ทั้ง เก้าร้อย กว่าคนนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปนะครับข้อเสนอหรือ Offer เข้าไปในคอร์สนะครับ ถึงเส้นทางไปต่อหลังจากที่ท่านเรียนคอร์สช่างไฟตัวจริงแล้วนะครับ ว่าควรที่จะไปต่อ Up Skill ในเรื่องอะไรนะครับ ซึ่งผมได้โพสต์ลงไปในห้องช่างไฟตัวจริงแล้วนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในห้องสามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดูข้อเสนอหรือ Offer นั้นได้นะครับ จะเป็นข้อเสนอพิเศษแล้วก็ราคาพิเศษพร้อมกับโบนัสของแถมด้วยที่จะส่งไปให้ที่บ้านนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็กดลิงก์เข้าไปดูได้เลย ผมจะปักหมุดไว้ด้านบนกลุ่มเรียนของคอร์สช่างไฟตัวจริงนะครับ โอเค ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครคอร์สช่างไฟตัวจริง Professional Electrician นะครับ ก็สามารถพิมพ์ตอบกลับมาได้เลยนะครับ ว่าต้องการสมัครคอร์สช่างไฟตัวจริงนะครับ พิมพ์กลับมาที่นี่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคานะครับคอร์สช่างไฟตัวจริงคอร์สนี้นะครับ มันกลับหัวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ นะครับ จาก หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ราคาพิเศษ สามเก้าศูนย์ นะครับ จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ง่ายๆ แล้วก็พิมพ์ตอบกลับมาได้เลย เดี๋ยวน้องๆ แอดมินนะครับ เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเรื่องของวิธีการสมัคร แล้วก็สมัครเสร็จเข้าเรียนทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเข้าไปในคอร์สช่างไฟตัวจริงแล้วนะครับ ดู Offer ดูข้อเสนอเนี่ยสนใจอยากจะไปต่อนะครับ เพราะว่ามันมีของมีจำกัดนะครับ ผมจำกัดระยะเวลาด้วย ทั้งราคาพิเศษแล้วก็ของแถมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปต่อก็ไปต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากไปต่อนะครับ อยากจะเรียนคอร์สช่างไฟตัวจริงก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เรียนไปก่อนก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย